ดีค่ะ ลูกค้าร้านตะวันบ้านน๊อคดาวน์นครสวรรค์นะคะ วันนี้ทีมงานของร้านตะวันเราก็รวมตัวกันประชุมนะคะ เพื่อที่จะได้มีข้อเสนอแนะในการทำบ้านทำสีเราจะทำแบบไหนให้สวยงาม แล้วก็ให้ได้คุณค่า เราให้ทำบ้านนะคะ ทางร้านเราจะมีนโยบายว่าให้ช่างทุกคนนะคะทำงานบ้านให้เหมือนบ้านเราเอง สร้างบ้านให้เหมือนบ้านเราเลยเพราะว่าเป้าหมายของเราไม่ได้ต้องการที่จะเอาเปรียบลูกค้านะคะ พยายามทำเหมือนให้เหมือนบ้านเราเอง น้องๆทุกคนทุกช่างทุกคนก็ทราบนโยบายอยู่แล้วว่า ทางร้านเราไม่มีนโยบายที่จะเอาเปรียบลูกค้า ไม้อันไหนไม่สวย ไม่ดีเราจะไม่ใส่ไปนะคะ เราต้องดูแลให้ได้คุณภาพ และความพึงพอใจแต่ลูกค้า ด้วยความซื่อสัตย์และมั่นใจว่าเราไม่เอาเปรียบลูกค้าสร้างบ้านให้เหมือนบ้านเราค่ะ วันนี้เราก็ให้นโยบายนะทีมงานช่างแต่ละท่าน อันนี้ก็จะเป็นช่างแต่ละช่างนะคะ มีทั้งภรรยาและก็ตัวหัวหน้าช่างมาช่วยกันวิเคราะห์การทำงานของแต่ละหลังที่เราได้รับความไว้วางใจแต่ลูกค้าแต่ละท่านให้เราสร้างบ้านทำบ้านให้นะคะ นี่น้องๆก็ด้วยความน่ารักกันนะคะ ช่วยกันค่ะ อันนี้ก็จะมีบริเวณหน้าร้านของตะวันบ้านน๊อคดาวน์เรานะคะ จากนั้นได้ประชุมกันเสร็จแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันทำงาน วันนี้ก็มีฝนตกลงมานะคะ ค่ะ บรรยากาศรวมๆนะคะ ลูกค้าท่านใดมาจากกรุงเทพก็สามารถมองขวามือได้นะคะ มีกังหันลมนะคะ ก่อนถึงตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์สิบโลนะคะ ผลงานของเราแต่ละหลังพยายามด้วยความใส่ใจและความซื่อสัตย์ด้วยลูกค้าทุกท่านให้ความมั่นใจนะคะ เราก็เลยต้องให้นโยบายช่างไปทุกคนว่าทำบ้านยังไงให้เหมือนบ้านเราเอง สร้างแล้วให้ได้มาตรฐานให้คุณคุณค่านะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านช่างพรนะคะ สองคนสามีภรรยาก็ช่วยกันนะคะ เมียก็ช่วยขึ้นมาดูเลยว่าทำแบบไหนอะไรยังไงให้ความเรียบร้อย ได้นโยบายจากร้านมาแล้วต้องช่วยกันทำให้เหมือนบ้านเราเองนะค่ะ ไม้ทุกตัวเราก็จะใส่กบทากันปลวกให้นะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านของช่างเลิศนะคะ ช่างเลิศกับน้องนุชนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมงานไปลงไม้อยู่นะคะกำลังลงไม้พื้นให้บ้านหลังนี้อยู่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านช่างนึกทำนะคะ บ้านช่างนึกทำ ตอนนี้ก็กำลังเก็บรายละเอียดกันอยู่นะคะเราจะให้นโยบายช่างเลย ช่วยทำกันให้ละเอียด ให้นึกถึงบ้านตัวเอง ทำยังไงก็ได้ เพราะบ้านตัวเองอ่ะทำต้องสวยต้องดีใช่ไหม เด็กๆก็ด้านช่างก็เข้าใจว่าเราไม่เอาเปรียบลูกค้านะคะ นี่เป็นงานฝาเฟียมค่ะ ลูกค้าชอบฝาเฟียม เราก็มีช่างทำฝาเฟียมให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้มะค่าประดู่แต่ไม่แดงทั้งหมดนะคะ ค่ะ เราก็มีฟอยล์กันความร้อนให้นะคะ มีท่อกันปลวก สายไฟร้อยท่อให้ค่ะ ค่ะ นี่ก็ช่างนึกนะคะกำลังเก็บงานของตัวเองอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านช่างแม็กนะคะ ช่างแม็กก็เสร็จแล้ว แต่ลูกค้าอยากต่อเติม เห็นงานแล้วเรียบร้อย ก็อยากต่อเติมเสร็จไปเลยนะคะ เราก็ต้องมาต่อเติมเพิ่มเติมให้ด้านหลัง อันที่งานเราเสร็จแล้ว แต่ด้วยความที่ลูกค้าอยากได้ต่อเติมจัดให้ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานฝาบางใบนะคะ ลูกค้าชอบฝาเฟียฝาบางใบเรามีให้ อันนี้ก็จะเป็นด้านขนส่งนะคะ เอาไม้แผ่นกระดานไม้ทุกอย่างที่ทางช่างต้องการจัดมาส่งให้จากโรงงานที่เราเก็บไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของช่างนุชกับช่างเลิศช่วยกันอยู่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นดูบรรยากาศนะคะ รวมๆของร้านตะวันบ้านนกดาว อันนี้ไม้พื้นใหญ่ๆยาวนะคะ มาให้ช่างได้ตกแต่ง แล้วก็ใส่ฉีดยากันปลวก อันนี้ช่างแม็กค่ะ ไม้ยาวเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจผลงานร้านตะวันบ้านน๊อคดาวน์ สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ สอง เก้า สอง หก สาม ร้านเราอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ทำงานด้วยความมั่นใจซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทุกหลังไม่เอาเปรียบลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ